ตามเป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีใจผมว่าโปกับผมคงคิดเหมือนกันคือดีใจมากเพราะว่า
ดีใจ
ผมคิดว่าเวลาผ่านไปเร็วแต่ว่าความทรงจำ แฟนๆทุกคนยังแบบ เติมเต็มให้กันตลอดก็ต้องขอบคุณมากๆครับฟาร์มเฮาส์เหมือนกัน
อืม
ครับ
ใช่เพราะว่ามีฟาร์มเฮาส์ก็เลยได้เจอกับแฟนๆในวันนี้
ครับ
ครับ
ได้มาแบบมี moment พิเศษพิเศษร่วมกันเนาะกับกิจกรรม Exclusive ด้วยกัน
แล้วมีกิจกรรมซึ่งกิจกรรมแต่ละอันก็คือผมกับพี่มายเขินกันมาก
ครับผมครับ
มันเหมือนมันไม่ได้ทำงี้มานานแล้วเนาะเพราะมันไม่ได้มีกิจกรรมที่แบบใกล้ชิดกับแฟนคลับขนาดนี้มานานมาก
บางอันชีวิตนี้พี่ก็ไม่เคยทำครับบางอัน ครับ
อยู่กับฟาร์มเฮาส์มา2 ปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกต้องขอบคุณฟาร์มเฮาส์
อืม
ว่าฟาร์มเฮาส์ก็เป็น product แรกๆที่
ที่อยู่กับเรามานาน
ใช้ให้เกียรติแล้วก็ร่วมโอกาสร่วมงานกับทาง
อืม
Be On Cloud กับ KinnPorsche The Series ก็ถ้าไม่มี ฟาร์มเฮาส์ตอนนั้นที่สตาร์ทมาด้วยกันมันก็อาจจะไม่ เติบใหญ่มาแบบตอนนี้ครับต้องขอบคุณฟาร์มเฮาส์มากๆครับ
อืม ใช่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 แล้วก็อีกอย่างหนึงคือมันเป็นแบรนด์ <coughs> เป็นแบรนด์ที่มันเกิดจากคนไทยอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ดีใจมากๆที่แบบเราได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่เกิดจากเมืองไทยเพราะเราก็เป็นค่ายที่เกิดจากคนไทยด้วยกันเองเหมือนกันชื่อ Be On Cloud เลย
อืม อืมครับ
ฝากกิจกรรมเนาะติดตามฟาร์มเฮาส์ให้เป็นแฟนติดตามฟาร์มเฮาส์ได้
ก็ฝากฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับก็ จริงๆผมคิดว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่น่าจะ ได้รับประทานฟาร์มเฮาส์อยู่แล้ว
ใช่
แต่ที่อาจจะยังไม่รู้คือฟาร์มเฮาส์มี product มากเยอะมากแล้วทุกอันผม
อืม
confirm ว่าอร่อยอันนี้ไม่ใช่เพราะขายของเพราะเราเป็นแฟนคลับฟาร์มเฮาส์ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเรากินมาตลอดเรารู้สึกว่า
ใช่
ทุก product มีคุณภาพแล้วก็ถ้าคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรก็เลือกฟาร์มเฮาส์อันนี้ในฐานะผมฝาก
ผมก็เหมือนผมว่าฟาร์มเฮาส์แทรกซึมอยู่ทุกที่ที่เราไป
ครับ
แบบอย่างเวลาผมออกกองหรือเวลาไปแบบ ตามที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยทุกคนก็ติดฟาร์มเฮาส์ไว้หมดเลยผมว่า
อันนี้จริง
มีฟาร์มเฮาส์คือถูกต้องต้องติดบ้านไว้
ครับ
โอ้อย่าเท้า
โอเค
ครับ
ครับผม
โอเค
เกือบได้ตั้งไมค์ใหม่แล้ว
พี่ขอถามถึงโปรเจกต์S ก่อนดีกว่า เพราะว่าก็เปิดออกมาแล้ว
ครับ
S C เป็นยังไงบ้างคะเราที่มาเราไปได้ร่วมงานอันนี้ได้ยังไง
ก็มันเกิดจากการที่ เรา ทาง Be On Cloud ร่วมมือกับ iQIYI แล้วก็ ทางทีมงานของเราเนี่ยก็ไปคุยกันว่าเฮ้ย เราอยากเปิดตลาดที่จีนนะ มันมีทางไหนที่มันไปได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะเกิดขึ้นยังไงได้บ้างแล้วอะไรที่ เราน่าจะทำได้แล้วก็เหมาะสมแล้วก็เข้ากันได้ดีอะไรเงี้ยครับก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
ครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Be On Cloud กับ iQIYI แล้วก็ ค่าย Unicorn Entertainment ครับ
อืม
ได้แบบว่าเห็นยังไงคะ เรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่องหรือยังไง
ก็ต้องรอดูว่า เรื่องเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะได้เริ่มทำแล้ว หลังจากแมนสวง เนี่ยพอเสร็จแมนสวงก็เริ่มโปรเจกต์จีนนี่แหละครับ
กำลังจะถ่ายเร็วๆนี้แหละครับ
ใช่
ต้องเตรียมเรื่องภาษาอะไรยังไงไหมคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมพูดไม่ค่อยได้ผมพูดแค่ บัวไอ้หนี่อะไรอย่างนี้
เออ
ยังหยอดอยู่นั่นเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ก็ต้องไปฝึกภาษาใหม่ครับก็หลายๆอย่าง
ผมก็ได้นิดหน่อยอย่างเช่นแบบเพียวเลี่ยง
เที่ยวเลี่ยงโอ้โห นั่นแหละก็ต้องฝึกภาษาใหม่ครับนอกจาก
ใช่
skill การหยอดแล้วเนี่ยก็ต้องมี skill การพูดอย่างน้อยก็อะไรที่เป็น
อืม
basic หรืออะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องรีบไป catch up
อืม
ต้องถามคนนี้คนนี้ catch up เร็ว
แต่ว่าเขามีล่าม
ครับ
เขามีล่ามคนไทยที่แปลจีน แล้วเราก็ catch up อยู่กับล่าม แล้วเขาก็จะไป
ครับ
ทำ process ใดๆในฝั่ง
อืม
production ของเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ไปถ่ายทำกันนานไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่นานมากครับ ก็แค่แบบ1 เดือน อะไรเงี้ยเดือน2 เดือน3 เดือนก็ว่ากันไป
การทำงานกองค่อนข้างโหดเหมือนกันนะที่จีนอะแบบเตรียมตัวกันขนาดนี้
ต้องลองไปดูว่าการทำงานเขาจะเป็นไง คือโปว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะ อย่างเช่นแบบพอเราอยู่ในไทยเราทำแบบนึง แล้วถ้าเกิดว่าเราไปที่นั่นอะ
อืม
เราเอาเหมือนความรู้ที่เราได้ฝึกมาเงี้ย เอาไปลองใช้กันที่นั่น แล้วก็
อืม
เรียนรู้จากเขาเอามาใช้กับเราได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ยังไงบ้างพี่มายละพี่มาย
ก็ จริงๆผมว่าก็ทุกที่ต้องมีการปรับตัวผมคิดว่า
ใช่
ถ้าเราได้ไปจีนเราก็คงปรับตัวให้เร็วที่สุดแล้วก็จุดมุ่งหมายของเราคือการผลิตงานที่มันดีสำหรับคนที่ดูอะครับ
ใช่
ดังนั้น process จะเป็นยังไงก็เรื่องนึงแต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
improvise แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ได้แล้วก็ไป
ใช่
ถึงเป้าหมายให้ได้ครับสำหรับผมนะ
แล้วผมว่ามันน่าเจ๋งตรงที่แบบโปรเจกต์
ครับ
S มันคือเมกะโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาอะไรเงี้ยเราได้ไปเรียนรู้แน่นอนว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาทำงานแบบระดับแบบ
อืม
เรียกว่าฮอลลีวูดจีแล้วกัน ก็คือแบบโหมันเขาทำงานกันยังไงจะทำขนาดไหนอะไรเงี้ยอยากเรียนรู้มาก
ครับ
ไปต่อค่ะที่ Dior ค่ะเป็น House แล้วค่ะเป็นไงบ้างคะได้
ครับ
โอ้
ตำแหน่งแล้ว
ไอ้คนเป็น house ชื่ออะไรนะโปพี่จำชื่อไม่ได้
ชื่อไมโปไงเออที่แบบที่เพิ่งไปฝรั่งเศสมา
อ๋อเหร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 อ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อคนหนึงหล่อๆคนหนึงเท่ๆเหรออ๋ออ๋อ
ใช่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 รู้จักใช่ปะ
คุ้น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 
อ่าโอเค
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ก็ดีใจต้องขอบคุณ Dior อีกแล้วก็
ใช่
พี่ๆในวงการแฟชั่นแล้วก็พี่ๆที่เกี่ยวข้องคือ
ใช่พี่สำนักข่าวด้วย
การได้ ใช่การได้ไปร่วมงานกับ Dior ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมและโปแล้วก็ทีมงานผมว่า
ใช่
เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อจะเป็นวัตถุดิบในการ ผลิตงานด้วยสำหรับผมคิดว่าการได้ประสบการณ์ดีๆมันเป็นคุณค่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราอ่ะได้
ใช่ ใช่
มีประสบการณ์แล้วทำอะไรใหม่ๆและที่สำคัญผมได้แรงบันดาลใจเยอะมากกับการไป กับ Dior ทั้ง 3ครั้งที่ผ่านมา
Dior ใช่ ใช่
ผมรู้สึกว่าทุกครั้งมันทำให้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโลกมันยังกว้างและยังกว้างมากๆคนเก่งมีทั่วโลก
มันกว้างมาก อืม ใช่
แล้วก็คนที่มี passion ทุกครั้งที่เราไปอาจจะเป็น after party หรือก็ตามเราจะเห็น passion ของคนวงการแฟชั่นรวมถึงนักแสดง ครับ
แล้วมันคือไอ้โปรเจกต์ของ Dior เนี่ยมันก็คล้ายๆกับโปรเจกต์ S ของจีนคือซึ่งทาง
อืม
Be On Cloud อ่ะ เราเคยได้ร่วมงานกับ Dior มาก่อน แล้วเสร็จปั๊บทาง Dior เขาก็ เชื่อ กับการทำงานของทางค่าย Be On Cloud แล้วเขาก็เลยได้คุยกัน พอได้คุยกันเขาเห็นว่าการทำงานการ วางภาพลักษณ์การวางตัวเงี้ยมันเหมาะสม
อืม
เรียกว่าการเราน่าจะทำงานด้วยกันได้
ครับ
มันก็เลยเกิดอันนี้ขึ้นมา ก็จริงๆ มีการวางแผนกันมานานแล้วว่า step 1 step 2 step 3จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อในวงการแฟชั่น พี่ๆสื่อทุกที่อย่างเงี้ย แล้วก็แฟนๆที่ช่วย support กันมาอะไรเงี้ย มันเลยเกิดขึ้นได้จริงๆครับ แล้วก็เรียกว่าทุกครั้งที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกอ่ะแฟนๆให้การตอบรับดีมากก็แบบขอบคุณมากจริงๆ
จริง จริงอันนี้ขอบคุณมาก
มันเหมือนกันได้แบบ ได้ร่วมงานกับคนที่ทำงานแบบระดับโลกอ่ะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบ อย่างที่ พี่มายบอกว่าแบบคนเก่งเยอะมากจริงๆ แล้วเราก็ได้ passion มาทุกครั้งอะ
ครับ
ว่าแบบจริงๆ เราตัวเล็กมาก
อืม
เราตัวเล็กมากๆ
ครับ
ได้ไปกระทบไหล่ชาอึนอูเนาะนอนโปได้ให้ไปสอน
โอ้โห ผม
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นอะสมมตินี่คืออึนอู ความรู้สึกที่เข้ามาแม่งมีแต่แบบหล่อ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 แม่งเข้ามาตลอดเวลาแล้วก็ยืนมองว่าแบบ โหแม่งแบบแม่งหล่อมากอะแล้วก็แบบเราก็ดูแบบการวางตัวเขาดู การทำงานของทีมเขาคือแบบโหทีมเกาหลีนี่แบบทำงานกับ professional มากๆจริงๆอ่ะคือต้องยอมรับว่า
จริง
เขาไปจุดระดับโลกได้นี่คือแบบไม่แปลกใจเลยเขาวางแผนกันมาดีมากแล้วทุกคนรอบตัวคือแบบ ทำงานกันแบบเหมือนเขาวางแผนกันมาแล้วว่าเขาจะต้องการอะไรจะไปที่ไหนยังไงก็เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก
ก็อย่างที่โปบอกชาที่ดีคือชาอื่นๆส่วนหนึ่งร่มที่ดีคือร่มใส่ทอง
<laughs>
ไม่แต่เขาหล่อจริงเขาหล่อจริงแล้วก็
หล่อจริงหล่อจริงแล้วก็สุภาพ
เขาเท่ด้วยแล้วก็หล่อแล้วก็
อืม
สูงมาก
ใช่
จริงๆผมชอบงานเขาอยู่แล้วที่เขาแสดงก็ พอมีโอกาสเจอก็โอ้เขาสมแล้วแหละที่คนจะชื่นชอบเขาเยอะขนาดนั้นนะครับ
อืม ใช่ แล้วนี่ก็พี่ไม้บอกเขาว่าผมมาจากประเทศไทยเขาก็เลยว่าสวัสดีครับ
ครับ อ่าใช่
ใช่เขาน่ารักมาก
ครับครับ
นอกจากชาอึนอูแล้วก็ยังได้กระทบไหล่ออกดีไซเนอร์ของแบรนด์ด้วย
โอ้คิมโจนส์
ครับ
คิมโจนเป็นดีไซเนอร์ที่แบบเขามีผลงานดีๆมาเยอะมากอะแล้วพอเราได้ไปเจอเขาก็
อืมอืม
เขา humble มากเขา nice มากเขาแบบถ่อมเนี้ยถ่อมตัวมากเราเลยแบบทำให้เรารู้ว่าจากที่เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กอยู่แล้วอะพอได้ไปเจอคนระดับเนี้ยทุกคนถ่อมตัวหมดเลย
อืมอืม อืม อืม อืม
มันเลยทำให้แบบเรามี passion ไปอีกว่า
ครับ
จริงๆไม่ว่าเราไปที่ไหนบนโลกอะเพราะว่าความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยอะมันไปได้กับทุกที่อย่างเช่นแบบ
อืมอืม
หลายๆครั้งที่เห็นลิซ่าไปยืนบนเวทีโลกอะแล้วเห็นเขาแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่คนไทยมีแล้วแบบมันน่าชื่นชม
อืมก็บอกว่าคิมโจนส์เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก
อืม
คือไม่ใช่แค่เรื่องการดีไซน์แต่ยังเป็นเรื่องของครีเอทีฟต่างๆที่ภาพรวมเวลาได้เจอได้คุยกับเขาครั้งแรกที่เขาทักหรืออะไรเงี้ยเราจะเห็นถึง เป็นคนที่แบบ active thinking อ่ะภาษาผมคือเป็นคนที่เขา
ใช่
คิดซ้ายขวาหน้าหลังแล้วเอามาจับคือนึกออกไหมพอเป็น creative director เป็น director ของแบรนด์ก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันอย่างที่เห็น แล้วในโชว์เองหลายๆคนคงเคยได้เห็นแล้วแหละ ก็มันมีความพิเศษมันมีความครีเอทีฟมาก
อืม
ก็เจ๋งมากๆครับ
คือพอได้เห็นคนเยอะมากขึ้นเราเลยรู้สึกว่าทุกคนเขาผ่านการวางแผนมาไม่ว่ากับตัวเองหรือกับทีมเงี้ย
อืม
งั้นคนที่ไปยืนอยู่จุดนั้นได้หลายๆคนคือแบบรู้เลยว่าไม่ได้ฟุก
อืม
แบบ เป็นประสบการณ์ดีๆอ่ะ
ครับ
ที่ได้เจอพวกเขา
ครับ
ล่าสุด teaser แมนสรวงปล่อยออกมาแล้วค่ะแฟนๆชื่นชม trailer เป็นไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นความภูมิคือเอาแค่โปรก่อนแล้วกันแล้วก็ทีม คือมันเป็นความภูมิใจในฐานะที่เราเป็นคนไทยมาจากประเทศไทยอย่างเงี้ย แล้วเชื่อว่าการรำไทยหรือวัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะดนตรีหรือว่าการเต้นรำเนี่ย ทั่วโลกจะเข้าใจตรงกันเพราะอย่างล่าสุดที่ได้ไปเจอคนหนึ่งมาที่เป็นเจ้าของเรสซี เขาก็ ประทับใจมากนะทั้งที่เขาแบบเขาฟังภาษาไทยไม่ออกด้วยซ้ำไอเพราะไอ
อืม
teaser ที่เขาได้ดูมันไม่มีซับแล้วพอเขาได้ดูเขาก็รู้สึกว่าโห มันแบบเราตั้งใจทำกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบแล้วเราก็
อืม
ตกใจเหมือนกันที่เฮ้ยเขาสามารถเข้าถึงโดยที่เขาแปลภาษาไทยไม่ออกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น
อืม
international language ได้อะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับ
อืม
ผมดีใจก็ คือทุกคนตั้งใจทำงานมาก
อืม
แต่เหนือกว่าความตั้งใจคือทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งสวยๆงามที่เรามีที่เรา capture ไปบวกกับเรื่องราวที่จะทำให้มันมีความน่าสนใจมารวมกัน ผมยิ่งตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเห็นอะไรที่มันค่อยๆปล่อยออกมาสำหรับแมนสวง ตื่นเต้นในฐานะคนที่ทำด้วยแล้วก็ตื่นเต้นในฐานะคนที่จะดูดังนั้นคิดว่าคนที่จะได้ดูแมนสวงเร็วๆเนี้ยก็น่าจะมีความสุข
อืม
เพราะเราเห็น process เยอะมากเรารู้ว่าเอ้ยทุกคนแบบจัดเต็มและที่สำคัญ
อ่าใช่ใช่
ต่างชาติเองก็จะได้เห็นอะไรที่สวยๆงามแล้วก็ดูสนุกสนานด้วยครับในเวลาเดียวกันครับ
แผนโปรโมทต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแผนโปรโมทต่อไป
อืม
แผนโปรโมทยังไงบ้างครับข้างๆเห็นขอคิวทุกวันเลยครับเอายังไงดี ก็มีการโปรโมทที่อัดแน่นแน่นอนเพราะว่าผมดูจากตารางงานของตัวเองแล้วครับก็
ใช่
<laughs> ก็แน่นครับแน่น
ก็เยอะ เราก็พยายามจะไปให้ได้มากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
เราจะพยายามเข้าแบบเข้าจีนเข้าฝั่งอาหรับิกเข้าฝั่งตะวันตกตะวันออกทุกที่ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรเงี้ยเพื่อที่
อืม อืม
เชื่อว่าคนไทยเชื่อว่าคนไทยทำได้ครับ
คือการจะไป ฉายเป็นฟิล์มที่โรงของเขาเลยมันมีตัวกลางเนาะ distributor ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ Be On Cloud แต่ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ จริงๆก็ยังขายแต่ขายบนพื้นฐานของความจริงก็คือมันเป็นหนังที่ผมคิดว่าดีมาก แล้วก็ดูสนุก ในเชิงคุณภาพก็ดี
ใช่
ในเชิง entertainment ก็ดี ก็
ใช่
ขายเยอะยังไงก็ลองดูได้ครับ 24 สิงหาคมครับ
ใช่ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงแมนสวงเนี่ยต้องนึกถึง ทรงวาด เพราะว่าทางนั้นก็จะมีแบบพวก
อืม
exhibition จะมีนู่นนี่นั่นที่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในหนังของแมนสวงเนี้ยแล้วพอเราไปเสพตรงนั้นปุ๊บแล้วพอเราไปดูหนังมันก็จะอินและเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มาจนถึงตอนนี้พอจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆของแบรนด์สุขให้ฟังได้ยังคะ
ก็ เรื่องเยอะ
ตัดสับออกแค่ไหนคะ เออยังไง
เรื่อง จริงๆจริงๆมันมีความจริงอยู่ในนั้นแหละคือก็เรื่องย่อมันคือเขมคืออโปเองที่
อ่า
เล่นเป็นไพร่แล้วต้องการเลื่อนชนชั้นทางสังคม แล้วเนี้ย
อืม
เขาใช้การรำเนี่ยเป็นสิ่งที่เขารักในการเลื่อนชนชั้นทางสังคมแล้วเขามีโอกาสได้เข้าไปในแมนสวงแมนสวงเนี่ยคือสถานที่หนึ่งที่ใครจะเป็นอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ได้
อืม อืม
อยากจะเป็นใครก็ได้ อยู่ในนั้นแล้วมันเลยเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเงี้ย
อืม
งั้นให้ไปติดตามว่าในแมนสวงมีอะไร
ถูกต้องครับตามนั้นเลยครับ
เอาพี่
ถูกต้องครับ
มายจะไม่ spoil สักนิดเหรอคะ
ขนลุกแล้วครับ <laughs> มันเป็นหนังด้วยนะมันแบบ spoil นิดนึงมันรู้หมดเลยนะ
เออเออมันรู้เลยมันรู้เลย
ประโยคเดียวก็ได้พี่ไมค์ค่ะ
มีคนตายในเรื่องครับ <laughs> มีคนตายในเรื่อง
อ๋อ
ขนลุกจริงนะกลัวมากเลยเพราะสมัยก่อนคินพอสที่เผลอ spoil ไปก็คือโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะบางอย่าง
เรียกมานี่ดิมานี่
ก็อยากให้ดูสนุกด้วยแหละครับ ก็24สิงหาคมเร็วๆนี้ฝากด้วยแป๊บเดียวเอง
ครับ
2-3 ชั่วโมงก็ ผมว่าเป็น 2-3 ชั่วโมงที่จะทำให้คุณค่าของ
ก็จะ
2-3 ชั่วโมงนั้นมันเต็มอิ่มแน่นอนครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับขอบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาด้วยครับขอบคุณมากครับ
คุณครับผมครับผมครับผมครับ